เปเปอร์นกน้อยตามมาหาปีกแห่งความกล้า นกน้อยสีฟ้าตัวหนึ่งชื่อว่า เปเปอร์ เขาชอบมองเพื่อนเพื่อนบินเล่น แต่เขากลัวความสูงมาตลอด ปีกของเขามักจะสั่นเมื่อต้องพยายามบินให้สูงขึ้น วันหนึ่งขณะที่เปเปอร์กำลังนั่งท้อใจอยู่บนพื้นหญ้า จู่ๆก็มีลมพัดเบาๆพัดนำกระดาษแผ่นเล็กๆมาให้เขาบนกระดาษมีแผนที่วาดอยู่ และเขียนว่า ปีกแห่งความกล้ารอเจ้าอยู่ ปีกแห่งความกล้าหรือ เปเปอร์ตัดสินใจเขารวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี แล้วกางปีกออกช้าๆ เขาเริ่มบินตามทิศทางที่แผนที่ชี้ แม้จะยังบินได้ต่ำ แต่เขาก็พยายามฮึดสู้ เมื่อออกจากป่าเปเปอร์ก็พบกับผีเสื้อแสนสวยที่ปีกเป็นสีรุ้งสดใส ชื่อว่ารุ้งรุ้งบินนำทางเขาไปช้าๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่า อย่ารีบร้อนนะ เปเปอร์ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆบิน เส้นทางพาพวกเขามาถึงสวนดอกไม้กว้างใหญ่ ทันใดนั้น ลมก็พัดมาแรงกว่าเดิมเปเปอร์รู้สึกเหมือนจะโดนพัดไป แต่เขานึกถึงคำพูดของรุ้ง หายใจลึกๆ เขาพยายามเกร็งปีก ทรงตัวไว้ไม่ให้ตกลงไปในทุ่งดอกไม้ ทันใดนั้น เขาก็เห็นหนอนตัวเล็กจิ๋วชื่อ ดุกดิกกำลังจะตกจากขอบใบไม้ที่โยกไหวตามแรงลม เปเปอร์ไม่ลังเลเลย เขาฮึดความกล้าบินร่อนลงไปอย่างรวดเร็ว เพื่อรับหนอนตัวน้อยไว้ก่อนที่มันจะตกลงพื้น ขอบคุณมากนะ เปเปอร์ เธอช่างกล้าหาญจริง ๆ ดุกดิกกล่าวหนอนน้อย จึงพาเปเปอร์ไปยังที่ซ่อนลับหลังพุ่มไม้ มันคือถ้ำขนาดเล็กที่เงียบสงบภายในถ้ำมีแสงสีฟ้าอ่อนๆส่องออกมาอย่างอบอุ่น เปเปอร์เดินเข้าไปในถ้ำแสงสีฟ้าอ่อนๆนั้น ได้ห่อหุ้มตัวเขาไว้ มันไม่ได้น่ากลัวเลย แต่มันกลับทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมั่นใจขึ้นมาในทันที นี่คือปีกแห่งความกล้าที่แท้จริงมันอยู่ในใจของเขามาตลอด เมื่อออกมาจากถ้ำเปเปอร์รู้สึกเหมือนเขาเติบโตขึ้น เขากางปีกออกเต็มที่แล้วพุ่งตัวขึ้นไปบนฟ้า คราวนี้เขาไม่กลัว แล้วเขารู้สึกสนุกและอิสระเขากำลังบินสูงกว่าที่เคยทำได้ เปเปอร์บินกลับบ้าน พร้อมกับปีกที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เพื่อนๆฟัง เขาบอกว่าความกล้าไม่ได้หมายถึงการไม่กลัว แต่หมายถึงการกล้าที่จะลองแม้ครั้งแรกจะยากก็ตาม